You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดียังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผม แล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า เป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วตอนนี้เฮียก็อยู่กับเกมมาจองเวสองนะครับผมก็ได้มีท่านผู้ชมทางบ้านขอมานะ ให้เฮียมาเล่นมาจองเวสองด้วยทุนสามร้อย อ่ะ ในเมื่อกล้าขอมาเฮียก็กล้าจัดให้นะครับผมแต่ ไม่ได้เล่นในช่วงเวลานะครับผมเล่นนอกช่วงเวลาก็คุณว่าช่วงเวลาไหนที่เกมมาจองเวมีโอกาสจะแตกมากที่สุดก็ช่วง บ่ายๆใกล้เย็นๆนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินช่วงนี้มาจองเวมาดีมากเลยนะครับผมปะ ทุนสามร้อยสามสิบสามบาทเดี๋ยวเฮียเล่นเบสสามบาทก่อนนะกันนะครับ แล้วก็ เอ้สามร้อยสามสิบเอ็ดบาท <laughs> ทุย ไปครับเดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องที่สิบรอบหมุนก่อนเลยแล้วกันนะ ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วนะเฮียฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะจะได้มีคลิปมาดูเยอะแยะมากมายนะก็ฝากไปติดตามช่องเฮียด้วยนะเดี๋ยวเฮียอาจจะมีช่องสำรองในเร็วๆนี้นะครับผมก็ฝากไปติดตามมันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮียนะครับผมก็ตอนนี้ก็เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะ ไปเล่นเกมดีกว่าอู้หมดไปสิบรอบนี่โดนสูบไปตั้ง สามยี่สิบกว่าบาทนะ โอเคครับขึ้นเบสห้าบาทนะคือ วันนี้นะเฮียจะใช้เทคนิคไล่เบสเลยแล้วกันนะไล่เบสที่เฮียแบบใช้ประจำนะแต่ว่าเทคนิคนี้ไม่ค่อยได้เปิดเผยกับโลกภายนอกเท่าไหร่นะ แต่อย่างว่านะครับของพวกนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมแล้วก็ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับผม
五条。
โอ้โห เงียบว่ะคุณดู ก็ถ้าจบห้าสิบรอบแล้วไม่เข้า ฟรีเกมนะเฮียก็จะน่าจะปั่นมือปั่นเองนะต้องให้ถึงมือนะ ต้องให้ถึงมือเทพเจ้า <laughs> โอ้โห ก็ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นนะ กดแม่งทั้งวันน่ะ โอ้โห ถ้าช่วงไหนเงียบๆไปแสดงว่าโดนนะ โดนวันไหนเงียบอ่ะโดนวันนั้นแหละโดน <laughs> นี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีข้างบ้านมันเป็นอู่ซ่อมรถนะก็จะมีเสียง เป่าลมเสียงปั๊มลมนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยอะไรมากมายนะนานๆครั้งนะ
东园一点红。
โอ้ย เอ้ยอย่าหน่วงสิโอ้โหกำลังจะ โดนแดกแล้วมันหน่วงแบบนี้นี่เอ้ย
二条。
มาว่ะคนดู มา มาว่ะคนดู มาว่ะ มาว่ะคนดูเค แตกนอกไปดอกหนึ่งโอ้โห หวานเจี๊ยบ สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท อู้ไม่ต้องเข้าฟรีแล้วแบบนี้ แตกนอกไปทีนึงเคโต โคตรเอาอ่ะ โอ้ถ้า scatter มานี่โคตรสวยเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แตกนอกเสร็จบวกในต่อเลยโอ้ย เฮ้ย มาวะคุณดูมา โอ้โหแม่งเลยเลยป้ายอีกแล้ว เลยป้ายแบบนี้เลยป้ายแน่นอนนะวิ่งแบบนี้
东园一点红。
มาโอ้โหเงียบอ่ะ ผ่านไปสามสิบห้ารอบหมุนนะครับผมขอไม่เข้าฟรีเกมเลยนะแต่ว่าได้แตกนอกมารอบหนึ่งก็ยังโอเคนะครับผม ถือว่าไม่เกลือนะ ยังไปต่อได้นะเรื่อยๆเลยแหละ ก็สำหรับท่านผู้ชมในที่ที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนหรือว่า ใช้เทคนิคไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวเฮียว่างเฮียจะจัดให้เลยนะก็ตามลำดับคิวนะครับผมก็อันนี้แบบมีท่านผู้ชมแอดไลน์ส่วนตัวมาขอให้เฮียเล่นให้ชมนะเฮียก็เลยมาจัดให้นะ
二条。
ปกติส่วนมากเฮียจะเล่นแค่ในช่วงเวลานะ นอกช่วงเวลาแม่งอันตรายแบบอันตรายโคตรๆอ่ะ <laughs> แต่ยังว่าจะนอกช่วงเวลาหรือในช่วงเวลามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม ไปฮะขึ้นเบสแปดบาทเดี๋ยวเฮียจะขออนุญาตปั่นเองแล้วกันนะไปฮะลุยฮะ มาดูกันว่า
二条。
ระหว่าง auto กับมือเทพเจ้าอันไหนมันจะโหดกว่ากันนะ <laughs> เฮ้ยอย่าหน่วงเพื่อน
条。
โอ้โหกำลังแบบไหลๆมันหน่วงแบบนี้ไม่เอานะ มาดิ มาดิมาดิ โอ้ย มาดิ โอ้โหเงียบอะ รู้สึกว่าจะโดนนะดูดูจาก ทรงละ เฮ้ยโอ้โหเกมทำไมหน่วงจังวะ ขึ้นเบสแปดบาทหน่วงเลยเนี่ยดูคุณดูตอนแรกอยู่เบสห้าบาทยังนิ่งๆอยู่เลยนะ เอ้ย มาจ้อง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 มาจงมาจุ๊บมาจุ๊บนี่มา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสองตัวเค มาไหมมาว่ะคนดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิ่งที่รอคอยนะครับเข้าที่เบสแปดบาทนะ เข้าแล้วแม่งกูต้องไปลุ้นอีกว่าแม่งจะเกลือหรือเปล่าเฮียไม่ใช่ว่าเข้าแล้วจะแตกนะ โอ้โหไปฮะสิบรอบหมุนนะรอบแรกแม่งก็ว่าวแล้วไอ้สัตว์ รอบสองแม่งก็ว่าว รอบสามมันยังว่าวอยู่ รอบสี่ รอบห้า รอบหกรอบเจ็ดแม่งเล่าอะไร เฮ้ย เออรอบสี่ อุ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ฮะนี่นี่ต่อให้ว่าวไปแปดรอบเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ว่าวไปเจ็ดรอบไม่เท่าไหร่ มาจองนี่ไม่เท่าไหร่สำหรับผมอะ ไม่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวว่าวก็พอลูกโอ้โห แม่งหมุนสิบรอบมันว่าวไปเก้ารอบอ่ะคนดูคิดดูสิเอ้า แต่ยังดีมันแตกมารอบนึงได้มาห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทนะถือว่าผลประกอบการค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะ ไปขึ้นเบสแม่งเลย เอาเบสสิบ สิบไปก่อนนะ ไป เมื่อกี้โดนมือเทพเจ้าไปมันเข้าเราต้องเอามือเทพเจ้าปั่นต่อ
东园一点红。
ช่วงนี้จับเกมอะไรก็ขึ้นนะครับผมก็เมื่อวานนี้ได้ มีท่านผู้ชมทางบ้านขอให้เล่นเกมคู่รักเฮียก็ไปจัดให้แล้วนะเมื่อเช้านะก็บวกมานิดหน่อยนะ ไม่ได้บวกเยอะอะไรเพราะว่าเห็นคนเล่นแบบไม่โลภอยู่แล้วนะก็นิดๆหน่อยๆก็ได้อะมันก็ดีกว่าเสียใช่ไหม ใครที่ติดตามเฮียจะรู้ดีนะ เฮียไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอก เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ <laughs> บันเทิงไงฮะ โดนแล้วเบ็ดสิบบาทกูโดนอีกแล้วดูทรงแล้วเฮ้ย มาดิ ไหลๆไปคูณห้าติดต่อกันนักยี่สิบสามสิบรอบดิ ความหวังของเฮียนี่คือแม่งแตกหมื่นนะแต่ว่าไม่เคยแตกหมื่นเลยนะตั้งแต่เล่นมานะ เล่นแบบมา ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวนะ อาจจะมีหวังมั่งสักวันหนึ่งนะเคยแตกมากสุดสี่หรือห้าพันเนี่ยจำไม่ได้ คนอื่นเขาลงในกลุ่มโอ้โหแตกเป็นหมื่น ผมนี่ไม่เคยเลยอะ โอ้โหเงียบนานแล้วเบสสิบลูกพ่อช่วยน้อย เฮ้ย มาดิโอ้โห ไม่มาแบบนี้ไม่มาแน่นอนนะฮะ เฮ้ยกระตุกอีกแล้วอ่ะ น่ะหน่วงอีกแล้วหน่วงอีกแล้วโอ้โหเบสแปดเบสเบสหนักนี่หน่วงยังเลยนะ เฮ้ยในกลุ่มแตกอีกแล้วอ่ะคนดู โอ้สู้กันนานเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะมาจองเนี่ยไม่เท่าไหร่ บวกอยู่ไงเลยพูดได้ไม่เท่าไหร่แต่
东园一点红，
ถ้าลองลบดิ <laughs> หัวร้อนหัวร้อน มาดิเนี่ยไหลแล้วเนี่ยมาดิ
五条。
ไหลไปโอ้โหไม่ไหลวะ เฮ้ย มาดิ โอ้โห มันค้างอยู่ข้างบนเนี่ยคนดูดูดิไอสัตว์แม่งค้างว่ะ ผมเริ่มจะโมโหแล้วนะ
东园一点红，
นะ
东园一条红。
ผมเริ่มจะโมโหแล้วนะ มา อย่าให้ผมเอาจริงนะ เอามา
二条，
มาเออ
五条，
มาเออ มาเออ
东园一点红。
ไปอีกลูกโอ้โหเงียบไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เงียบนานเกินไปหรือเปล่าโอ้โห มาดิมาดิโอ้โหไม่ไม่มาอีกแล้วไปเดี๋ยวผมขึ้นเบสยี่สิบเลยแล้วกันนะ ผมค่อนข้างที่จะหัวอุ่นๆแล้วไปฮะลุยฮะ อย่าไปยองครับ
五条，
มาอันนี้แบบคือ นานๆทีผมจะขึ้นเบสสูงๆนะแต่วันนี้ผมโมโหแล้วมาจองวีนเนี่ย
二条，五条，二条，
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไปนะทุนสามร้อยสามสิบวันนี้นะ
五条，东园一点红。
เอาให้หนักเลยนะ ถ้าหมดนี่ผมจะไม่แตะมาจองเลยสักสองสามเดือน <laughs> รูทรงแล้วอ๋อ น่าจะหมดว่ะคนดู <laughs> เฮ้ยมาว่ะมาดิแม่งเอ้ยดูตัวที่สี่มั่งเลยไปว่ะเอามาเข้าเบรกยี่สิบเว้ยมาดูมาดู มามาสิเรามาเป็นแฟนพี่ก็ได้เถอะมา มาแล้วมาแล้ว มาครับถ้าว่ารอบนี้ผมเลิกเลยนะแม่งได้ไม่ได้ผมก็เลิกอ่ะผมโมโหแล้ว ตามหาตั้งเอ้ยไม่ว่าวอ่ะคนดู
五条，
จิเคเอาว่ะ ต่อไหมโอ้โหมีวายสองตัวแถวสามแถวสี่แม่งไม่ต่อว่ะ ไม่ว่าวว่ะสองร้อยสิบเจ็ดนะโบกแรกอู้นี้อีกสี่สิบ
东园一点红，
มาอีกดิมาอีกล้นล้นสองร้อยสี่สิบแปดมาอีกมาอีกสองขีดมาอีกล้นล้นสิบแปดบาทมาอีกมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกร้อยหนึ่งมาอีกไหมไม่มาแล้วไอ้สัตว์
二条，东园一点红。
ก็หมุนไปแค่สองรอบอะครับน้องๆได้มาหกร้อยยี่สิบสามบาทครับ บอกแล้วมือเทพเจ้า เล่นยังไงจะเสียครับ
三红，
โอ้โหมาแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้วมาอีกดี
五条，
มาไหมมาไหมไม่มาลาป่วยไปแล้วหนึ่ง เล็กหกรอบหมุนนะ ไปว่าวไปแล้วหนึ่ง ว่าวไปแล้วเอ้ยไม่ว่าวว่ะมาดิมาดิมาอีกแล้วมาไหม
五条，
มาไหม ไม่มาลาป่วยไปสองมาเหลือสี่รอบ โอ้โหในกลุ่มก็แตกกระจุยกระจายนะกลุ่มนี้จะแตกแล้วเนี่ย มาดิรอบสุดท้าย มาดิมาดิมาดิมามายังมายังดีที่มาทีหลังไม่ต้องมานะมาแค่นี้อย่ามา แม่งเข้าเบยี่สิบได้มาเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบาท เอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบหกบาทเคผมนี่ น้ำตาร่วงเลย ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ก็อ่ะสมแก่เวลาอันสมควรนะครับผมก็เฮียขอเลิกเลยกันครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเห็นคลิปใหม่ๆมันได้แจ้งเตือนนะ ก็วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย